ว่าไป
แข็ง
หนึ่งสองสามหกแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
วิ
อืมหกหนึ่งสองสามสี่
ท้องมันท้องเป็นขึ้นนี่นะกินกาแฟนี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าท้องขึ้นเขาถามเจ้าว่ามียาเจ้าก็บ่บอกจักบ่ตอบเลย
เอามีอยู่ตัวข่อยค่าสันนายกเขาลูกข่อยก็ไม่ได้บอก
ได้ไฮโลอะ ทักได้ไฮโลแน่
ก็ไม่ได้บอกก็ไม่ได้บอก
อันเศร้าเล่นแล้ว ยืมเงินไปอั่นเอาล้อรถเด้อเอาจำนำไว้ข้างหนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคือถือโพดถือโพดละสี่ห้าแสนเลยผู้เดียวหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หก
เต็งกันหาไว้กันนะห้าห้าสามลงแล้วเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่จงมาหยังคือบ่เอาไปมันเบิดเจ๊
บ่ทันได้เราเฮ็ดเดี๋ยวก่อน
หนึ่งสองสามสี่อ๋ออ๋อ
ถาเราอยู่
อ๋อ
เออ
หาตะดำนี่
โอ้หนึ่งสอง
บ่แม่นแบบบ่แม่นปึกละหาเด้อแม่นปึกละเท่านั้น
อันนี้บ่เอา อันนี้บ่เอาหนึ่งสองสาม
เอ้าจงมาเฮ็ดหยังคือบ่
อันนี้บ่เอาเอาก็ได้บ่ได้ไปแถวนี้เนาะหนึ่งสองสามสองสามสี่
ตัวยาวสองสามสี่เนาะ
หนึ่งสองสามอืม
หนึ่งสองสามตัวยาวสองสามสี่แค่นั้นเอาเปิด
อืม
นะ
เปิดดูสิ
หาสามสองปึ้ง
นั่นสี่ห้าหกถืออยู่บ่มีสี่หาม
เนี่ย
กินเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยซัน
ไม่ค่อยหกห้าสามใจกับ
ได้สิบสองใบสี่ห้าหก
เดี๋ยวจ่ายให้
เอา
เอาว่าสิลงลงให้โลบ่ถือจักตาถือแล้วบ่ท่านั่น
เรียบร้อย
ถึงแล้ว
จางฟ้าฟ้า
ขนาดเจแล้วขี่แล้วเหี่ยวแล้วลุกแล้วนั่งเนี่ยยังถือเป็นแสน
เบิ่งมันก็เบิ่ง
เจ้าของนั่งเฝ้าเตะ
หนึ่ง
เขาบ่ได้นั่งเบิ่งป่านนั่นเด้เขาเสียมาได้
หกห้า
ของข่อย
เซียนแล้วบ่
อืม
เต็งหาผู้ใดวะ
อืมทุกทุกตรงหาข่อย
เอากินจักเม็ดก็เลือกเอา
หมื่นเดียว เออ มิลามิลาเนี่ยมิลาเคิล
ขาดบ่ได้เฮือนของของเขา
เอา หกห้าไปเนี่ย
หาของข่อย
ยาก่อน
มิลาเคิล
อันนี้ก็ขาดบ่ได้
มิลาเคิล
ยาตัวนี้ แล้วก็ยา
กล่องละห้าสิบบ่ตะกี้ก็ซื้อมันกล่องละห้าสิบบาท
บำรุงเลือดสองอย่าง
ตอนนี้จะมันขึ้นเท่าไหร่แล้วเจ๊
หกสิบห้า
ครับ
เอาเต็งห้าหมื่นหนึ่งเอาไปของใคร
ยังไงเสียหาเจ้านะ
มาค่อย
นี่ของข่อยใส่หกสูงมาเถอะของข่อย
เงินอยู่ละสิบบ่อีหยัง
หมื่นหนึ่ง
เออมีสิบอืม
นี่แหละ
เดี๋ยวละ
เขาไปอยู่กับอาม่าขออาม่าเทละสาว
นี่หมื่นสองอันนี้หมื่นหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ด
อาม่าเราบ่ได้กิน
นี่ละมิลาเคิลเออ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
พอเราไปว่าแตะเซรามิกเซรามิกอยู่
เจอ
ยี่สิบอันนี้เต็งหก
มือไป
ไป
เซรามิกมันก็มีอยู่
อันนี้เต็งโฮนปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบส สองสิบสี่สิบห้าสิบหก
เอาแทงมาขึ้น เด้
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อันนี้หกสูง
โยนผิดที่ โอ้ไปบริจ่ายคนนี้สองมันสี่วัน
เอานี่ แม่น
เรียบร้อยโอ้มาสองหมักไปสองสามสี่ห้าหก
นี่แบบนี้อีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมอันนี้ทราบว่าเขายังเอามาสาดบ่
หืมเอาตัวใดสั่นหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
สีขาวน่ะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
สี่ขาว
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลงสี่ติดสี่แปด
อะไร
เฮ้ยหนึ่งสอง
ตัวใดสะเฮ้ย
แปดเก้าสิบ
เอ้า นางสีนางเบาอยู่
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
วัด
เรียกกับ
อย่าว่าน้อง อย่าว่าน้องอัน
ระวังนะ
เอานี่ละแต่ของเจ
ฮะ
โอ้ย มัน เสียก็เสียไว้ยอม
เอา
เต็งต่ำอังเนี้ย
อืม
มันนี่รถ
ก็ตั้งหาสิบเจ็ด
เอาตัวนี้ไปเยี่ยมข้างๆนะซุ่มหลอกนอกบ่เอามันก็มันก็คล้ายๆต่ำอยู่แน่
เท่านั้นติ
เอา
ห้าสี่ยาวตัวอย่าง
แน่ แน่
หาสองเอามาใส่กันพ่อแล้วมาสาวไว้พ่อแล้ว
เอามาวันทูคออึ้ง
นั่นหาสองเต็มเต็มเลย
สมมติมันเอา
เต็งห้านะจ๊ะ
โอ้โอ้โอ้ตำบ่มีเอียว โอ้โอ้โอ้
มีหาสาม
จะหากับสองบอนี่
ออกน้ำก้นดักดาคันบ่อยากไปก็บ่ได้กินเนี่ยโอ้ย
บ่หาหาสองว่ะ
เงินจะของหลายเอาปลาก็ติดอันนี้เต็งสี่หรือเต็งห้าก่อนล่ะ
เต็งหา
เอาไปไหม
เอาอยู่มันได้ใจเนาะ
ถ้าไปจ่าย
ยังบ่ได้อีก
บ่ได้แล้ว
ยังบ่ได้อีกยากลงมาหันบ่เสียกับบุญหัวแล้ว
แม่นแล้ว
แปะ
แกตาย
ยังเอาหาหาสองเลย
อย่าแม่นหงายขึ้นเป็นซี่แล้วหงายทวนอยู่เด้อ
เอ๊ะไปสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมัน
เอาเพียงแค่ที่ที่ที่จำซอย
บ่แม่นมันติดกัน
จะปากจะปาก
แต่จอเราอยู่ผู้เดียว
เอาค่อยๆนึง
คันบ่ติดกันก็นับเอาไปเต็ง
เต็งตำเป็น
ต่ำ
คนบ่ได้เป็นใบเป็นโตสิบ่ให้ข้อยเว้า
เต็งหา
อืม
ก็บ่ได้ว่าบ่ให้เว้าดอก
ก็บ่เสียงดังเลยล่ะเว้าจั่งซี้ก็เว้าบ่เป็นอีกมันซิม
จะเห็นบ่พาพาปิดปาก
สอง สามสี่ห้าสิบหก
บ่ได้ แม่นคนใบ้คนกู
แปดเก้ายี่สิบเอาติง
ห้าสอง
โอ้หาสองเนาะเจ็ดสอง
แม่น
ต้องมาไปเอาหาซองเข้ามาเดียวเบิ่งอยู่ดิ
สามสี่ห้า หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
บ้า ตัวละ
ไป
โอเค
เอามาแม่
เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียน
บ่ได้เว้าว่าใจหาตายจั่งใดเล่นจั่งซี้
ส่ง
พูดได้แต่ขี้ต่ำพูดเป็นเปล่า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบตวัดขึ้นมาหกหาคนตวัดตวัดตวัดขึ้นมาไม่แรงน่าจะเป็นห้านะอะพอทำนี้
เราสามารถอืม
เจ้าคือลงคือมั่นใจเลยจีอ้อมลุง
ห้าเอียว
เอา
โหง
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ้าเห็นปานนั้นว่ามันเจ้าลักจอหูฟ้าไว้บ่ฟ้ากระติบไว้บ่
เอาตัวนี้ดีกว่ากันไว้
เขาเขาเว้าอยากให้มันตลกเขาเจ้าคืออยากไล่หนึ่งสองสามสี่
แต่ข้อยยังอยากได้
ห้าหกเจ็ดแปดมันก็เป็นคนใบ้ว่าสิบ่ได้เว้าเด้
สวดเอามาหา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก็บกักสามสอง
แล้วก็เว้าซิมก็เว้าบ่เป็นเด้อ
เปิด
สองสองตำ
ชม
สองเอียวก็ว่านะ
สองตามดิ
สองเอียว
เกียร์เรา
สองเอียวเอาใส่นี่ให้มันครบ
เกียร์เกียร์เรา พิจารณาซ้อมอยู่
ไปเปิดเลย
พอแล้วบ่เอา มันออกของข่อยลงหาสองเอียว
นี่แหละ
ห้า
สองหน่อย เอียวหน่อย
สองสี่
ห้า
นั่น
อืม
สี่สอง
สอง
ห้าสี่สอง
น่า
เอากลับมันขึ้นไป
ไอ้เหี้ยสองเต็งนะจ้าเต็งห้าจ้า
เต็งหาเนาะ เสียหกเลย
สองหมื่น
ได้พูสี่พูมีกี่ใบเอาสี่บุตามถ้าเอาสี่อยู่
อืม
หนึ่งสองสาม
ก็ได้ยักษ์สี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
ก็ได้ยากเขาเด้อ
เคยได้ยักษ์ใส่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
เต็งตำเซ้ยบ่เต็งหาเนาะ หาซีเอียวก็สิได้เงินอยู่หาสี่สอง
ห้าสี่
ฟังเด้อ
เอียว
ตั้งอยู่ แฮ่เราตีร่างกายฮอลินไปเถอะ
แปดเก้าสิบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออ
นี่คือหย่อใช่ไหม
สองสามสี่ห้าหก
เอาห้าหก
หนึ่งสอง
เจ๊จ๋าเจ๊ลงตัวไหน
จักโดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมเอาสี่ห้าหกเอาแต่เต็งหกกับเต็งห้าพอเอามาเต็งต่ำ
อืม
เอาสี่เอาสี่ห้าหกมาใส่ต่ำเอีย
อืม
เฮียหกไปเตียงตาบ่
อืม
เตียงหกเลยนี่เอาไปใส่ตามยอ
อืมเอามาใหม่มาใส่ดอกต่ำเอียใส่นี่เอามาหกหามาจากใบเลย
สิบใบก็
เจ้าเล่นไหม นับลงมาหัน
คอยนี่เลย
อืม
ไปเปิด
ถ้าหยิบอันผิด
นิ่งยัง
เลขนะ
ซื่อๆตุลูดมันเนี่ย
เอาเปิด
ตุลูดตุลูดตุลูดเอาหกห้าสามหน่อยชิ
แม่นแน่สี่ห้าหกเต็มเต็มยี่สิบใบ
สี่ห้าหก
หกหาอีก
หกห้าอีกหกใบ
ถึงเวลาที่ฉันต้องจ่าย
เต็งหกเต็งห้า
เต็งหกเต็งห้าเจ๊ใจ
อะ
สัญญาสายันเด้อ
อย่างละสิบใบ
ไอ้น้องข่อยได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหกจะใบสาม
เก้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งหากับเต็งหกจะใบ
อย่างละสิบ
อย่างละอย่างละหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
สาม
หกห้าหกหกใบ
สองสิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เสียแสนสอง
บ่มีบ่มีบ่มีหกสูงเราเอาไปก่อน
ยี่สิบ
อันนี้เต็งหกของค่อยกิน
แสนก็มีหยังเอาไปหลายแสนก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งห้า
ทุนมันแสนหนึ่ง
อาจารย์ของให้นี่
เต็งหาก่อนบ่เอาไปก่อนก็ได้หนึ่งสองสาม
เต็งห้าก่อนเต็งห้าเต็งหกก่อนก็ได้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ผู้เดียวนี่ล่ะ
เริ่มมาแล้ว
แปดสิบเก้ายี่สิบเต็งห้า
เต็งหกเอาไหม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
คอยตอดมาหรอปะ
หกห้าเพิ่น
สิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อื้อหือ
อิหยังอีก
พอละ
สี่ห้าหกเด้
เสี่ยวหกคนตัว
เอ้า
อ๋ออันนั้นสี่เท่าไหร่นั่น
เข้าใจไปได้แต่หกหาอย่างละหมื่น
แต่อันอันนี้หกห้าเพิ่นเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยจ่ายเท่าไหร่
อืม โอ้หกหาดิมา
เออหกห้า
หนึ่งสองสามสี่
มันสามหมื่นแล้วไหม
สามหมื่นหก
เออนั่นแหละ
เว้อ
ไอ้ไม่ได้
สบายสิจ่ายติ
สี่ห้าหกมัน
ไปปิดไป
เห็นนับลงมาอยู่อันหาหกใบบางหันก็เลยเอาซะดิ
หกหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ในทุน แสนหนึ่ง
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แสนหนึ่งคุณ
โอ้มันออกเต็มเต็มๆเนาะ
สิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก
อู้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เฮาบ่ทันได้ได้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จวดน้ำหมู่อยู่ตัวนี่ ว่านี่ถือเต็มๆน้ำหมู่อยู่มื้อนี่
เหลือห้าหมื่น
หามันแล้วบ่เจ๊
มีมีแต่ออกเรียงเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยังวะ ถามสี่ห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ก็ยังว่า
สี่ห้าหกไปจั่งซั้น
สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้าสิบ
เอื้อนว่าเป็นแสน เออบ่ทันได้ได้เต็มๆคือหมู่เด้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง
มื้อนี้
วันนี้เพิ่นมาจ่าย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เมื่อวานเพิ่นมาได้
อุ้ยเอาคักเอาแน่ไปล่ะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โทษหรอบ่เจ๊
อืม
คุณจ้า
ได้ไปหลายแสนเลยแหละได้ไปจักแสน
บ่ บ่แม่นสี่ห้าแสน
สี่ห้าแสน
คนมาแข่งบ่ทันได้ล่วงดอก
คนมาแข่งท่านได้รวม
เอามีดโกนออกเอา
สำหรับเจ
เบิ่งเด้อ
ตานี้ต้องเอาคืน
เพราะว่ามันนั่นหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เอ็ดสอง ฟังบอกสามบาทที่
เก้ายี่สิบหนึ่งสอง
สมองสับสน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถือว่าตอกคักคักตอกคักคักโอ้น้องแกงดีโอ้ดอก
อืม
บักสิมา
จำนี่บ่อยากไป
ไอ้ ที่มาแต่
คือหอน
ขึ้นเต็งหก
ค่าบ่มีสีมันต้องมีหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าสองสองห้าสองสอง
ห้าตัวคนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสองสามสี่ห้าหกก็ดีเลยเกือบได้
เปิด
บาทบึง
ห้าห้าสองห้าห้าสองปอก
หนึ่ง
ปอกเลยบ่
จะมา เออ
สองอีหยังนี่
สองสามสี่แล้วนั่น
สองสามสี่
เบิ่งจะมือ
หนึ่งสองสามสี่ใส่หกห้าสาม
อืม
เปิดเอาเจ๊
ค่าเรือ
บ่เหลือดอกอะ
เอาใส่หก
เหลือแปดใบ
เอ้ย แล้วไปใบใส่หกสี่สาม
หกสี่สามกับหกห้าสามเนาะ
อืมเอาเปิดไปไงใส่
อันนี้อหย่างนี่สามเอียวบ่
ตุหลุดมาเออสามเดียว
หนึ่งสองสามสี่
อืม
เอาแค่สี่อันเน้นบ่
อืม
หกห้าสามกับ
อืม หกสี่สาม
กับหกสี่สามเปิดห้าสองสองหกสี่เอา
น่ะเห็นบ่หกสี่บ่มีได้กิน
ขึ้นไป หกสี่ตัวนี้กิน ตัวนี้กิน
เกือบถึกหกหาสามเพิ่นอีก
ตัวนี้กิน
หกห้าสอง
ตัวนี้กิน
อืม เกือบถือ
ตัวนี้ ตัวนี้เห็นบ่
อืม
ที่ว่าใส่หก
หกห้าสาม
หกห้าสามแม่นบ่
อืม
เทียบบ่ถือ
เหลือแปดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวเปลี่ยนไปก็ใส่หกสี่สาม
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โบ๊ะ ให้เลยกาแฟอยู่ตู้
จุกอีกเยอะกิน
แปด
ฮันได้เบียร์กินได้ห้าม
ให้เจ้าของ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
เบา
อุ้ยกินแล้วหาเบาวะเนี่ยให้
สามสิบสี่
กินหลับ
เบาดูเสียคุย
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
กินแล้วหลับ
จะมือใจทำเนี่ย
เนี่ย
ได้ซ้ำนี่แหละ
ได้สำนันนะเนาะ
โอ้ ย
ได้ซ้ำนี่แล้วตาย
เต็งหกใครเหรอ
เดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
เต็งหกใคร
เป็นหกข่อย
มันยังบ่จือเลยไปเขาเบียร์ยังสิไปจือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าเอาไม่หันเต็ง
บ่ใครอยู่ เต็งหกก็เหรียญสาม
กินกาแฟก่อนมีก่อนสิไปกินเบียร์
หกใส่เต็งต่ำ
บ่บ่กิน
โอ้
แล้วยัง
แล้วเดี๋ยว
ได้ละ
จะไปคอยสิกินเอง
เดี๋ยวดู
เออ
กินเด้อมันก็น้ำลายสิได้นำ
มื้อแลงจุดหนักพร้อม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง
ตึบตึบ
หกสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามสามสอง
สามสี่ห้าหก
สามสามสอง
บ่เหยาะมันคงบ่ได้หกห้าสาม
สามสองสอง
คือได้ไปหลายแสนแล้วสิมึงสิเอาอีกหกห้าสาม
เอาเด้อเนาะ
หกหกสี่สาม
ผู้ใดสิสั่นให้เจ้าเอาเงินปานนั้น
หึ
โอเค
บอกบ่ได้เด้อบ่ได้สตาร์โลกบ่น่าเสีย
รู้เรื่องแล้วหกสี่สามเอาไปเลยหกสี่สาม
ยังค่ะ
หกสี่สาม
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 ว่าถือหรอกมันสิมาสามสามสอง
เอาใส่หกห้าสามเลย
แล้วหกห้าสามเนาะอีโตเนาะ
เออ
ไปแต่ลงสูงในกินเบิดกัน
เรียบร้อยติ
เรียบร้อย
ของไผนี่
ไม่ค่อย
ไป กันไว้ก่อน
โอ้ยแนวสิออก
อืม
ไปเปิดดูสิ
ตุหลุดมา
แม่ก็เป็นบ้า
ยังหกสี่วะ
อืม
บ่เชื่อข่อย
ไม่เชื่อ
ข่อยเขย่าสามกับสองมา
นั่นหกสี่สามหกสี่สอง
นั่นแน่ ทำเอ้ยกูเสีย
เต็งหก
หกสี่สามนะเจ๊เจ๊แต่ว่ามันออกหกสี่สอง
กิน กิน
อืม
หกห้าสาม
มันนักมาก
เป็นไร
นั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
กิน
อืมหกห้าสามมาไปให้เจ้า
ห้าสิบหกสิบหกใบเด้อเจเด้อมันมีหกหาสามเจ้ามันมี
กิน หกห้าสามในเจ้าไล่ไปหกห้าสามเนี่ย
เออ มันบ่มี
เพิ่นลงหกสี่สาม
เออบ่เข้าใจว่ามันข่อยหกห้าสามบ่ถือ
เต็งหกเจ้าเตะ
เต็งหก
หนึ่งสองสาม
ข่อยกากห้าสี่เจ้าไป
สองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กากหกสี่ ไปจะอะไรบัดนี้
เต็งสี่ข่อยเจ้าเต็งห้า
สิบเอ็ดสิบสอง สามสี่สิบห้าสิบหกสิบ
เอาติ
เออเจ้าเสียเต็มเต็ม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นเต็งหกใคร
เต็งหกข่อย
ของเพิ่น นี่เจ้าสิได้เสียของข่อยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ป้ากูมีสี่ห้าหกเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
หกห้าสามบ่มาอีหลีเนาะ
เจ้าเสียเต็งสี่ข่อยนี่สองหมื่นนี่เจ๊
แปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
ได้ แล้วหกหาสองจะบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบ
สิบหก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบของใคร
หกสี่สาม ของข่อยนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กลางหาสี่ไว้ก็ยังดี
เจติงหาเต็มติง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของใคร
อะไรยังไง
ของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ที่เป็นหกสี่สาม
สามสี่สิบห้าสิบหกเกือบมันกูตาย
ยังวะ ยัง
จะเป็นแสนอีกแล้ว
ตายยังเจ้เงินได้ไปว่ามัน
เอามันก็บ่อยากเสียแต่ว่าได้มาเลย
เต็งสี่สองหมื่น
เว้ย
แล้วก็อีหยังอีก
เต็งสี่สองหมื่น
เท่านั้นบ่
เนี่ย
อย่ามาเอาเอ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ตะหลุด
มื้อนี้มื้อจ่ายของเจ๊
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
มั่นใจ
ได้ไปหลายแสนมัน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ได้แล้วหนีพะนะ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ยบาทนี้เอาไหมแล้วบาทนี้ก็สิเอาแล้วบาทนี้
มาใหม่เขาก็นำเอาตัวบัดนี้
บ่ให้
บ่ปานนี้เป็นน้องเลยเด้
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
เออสัตว์ได้มาเอ้า
บ่ให้ว่าซั่น
มันไปหลายทีตอนนี้
บ่ให้แล้วเนาะ
ไอเทคว่าบ่ให้
อืมไปสิให้ง่าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ๆลงเอา กดรีโมท
โอ้ยบ่เต็งได้หรอกจ้ะ
น่าเห็นบ่กดรีโมท
มันอยู่ตรงนอน เต็งคออืมกันได้ป้า
จึบจึบ
หาสี่แต่กูจ่ายผู้เดียวก็ได้
หก
ก็คืออยู่หก
สูง
เจ๊สิเอาอยู่
เอาเบิดอะแถม
เดี๋ยว
นาน
ไปเอาก่อน
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสูงมาติ่งหก
เต็งหกเต็งสองกักห้าสี่
โอ้ทองเหาะ
เสียงสูงมา
เต็งสูง
เจ๊เอายัง
อาจจะพวกเต็งนะ
อืม
เต็งทั้งหมดอ่ะ เอามากากสามต่ำ
จากสามตำ
อืมที่เหลือเอามาผ่าปาก
ที่เหลือผ่าปากเนาะตัวต้นนี่ผ่าปาก
อืม อืมแค่นั้นเลย
ตัวนี้ขยับบ่เนี่ย
ไม่
ตัวนี้บ่เอาอย่างเดียว
ของเพิ่น
อืม
ตัวนี้บ่เอา
ของเพิ่น
ไม่เอา
แม่นบ่
อืม
สองอันนี้ผ่าปาก
อืม
กักสามตำ
อืม
เปิด
ดูสิ
เอาให้เย่เปิดเอา
เอาเอาไปแล้ว
ดูสิ
วันนี้สันเงิน
ดู
มีแต่สีกับหา
ลงทุน
ดูสิอะไรจะเกิดขึ้น
นั่นเห็นบ่มีแต่สีกับหายังวะมีแต่สีกับหาข่อยบอกแล้วว่ามีแต่สีกับหา
เรียบร้อยเต็มเครื่องเต็มเครื่อง เต็มเครื่องวันนี้วันจ่ายของเจ
นับให้เราใจให้เนี่ย
กินหมดนะเจนะเจจ๋า
อ่าจ่ายสามตาสน
มีแต่สีกับหา มีแต่สีกับหา
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเต็งสี่
สองหมื่นละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นนะเจ๊สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ อืม
อันนั้นหกหมื่นโอ้หกพัน
อันนี้คือ
อันนี้สาหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใจเย็นใจเย็นเรา
สามหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
นับประทัน
เดี๋ยวค่อย
สิบสองสามสี่สิบห้า
ค่อยเม้มไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าวเต็งสี่
หกหมื่นเด้
หกหมื่นยังไม่ทันหอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เท่าไหร่เราเจ๊สี่หมื่นแล้วบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหก
มีแต่สีกับหายังวะ
เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สูงหมื่นหนึ่ง
ข่อยสิจ่ายให้เอง
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังอีก หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาสี่หกใบ
ยังละสิบใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่นตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสาม
ของลูกอุ
เก้า
สี่
อาอุ
สิบ
ห้าหกเจ็ดแปด
อา
สามหมื่นหกไปเจ๊
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามหมื่นหกวะ หาสี่
ห้าสี่
หกใบ
อันนี้หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้สี่หมื่นแสนหนึ่งเจ๊
หนึ่งสองสาม
เฉพาะกัก
กักนี่แสนหนึ่ง
สี่เอา
อันนี้
อันนี้
สี่หมื่นอันนี้หกหมื่นเสียแสนหนึ่ง
กากห้าสี่เท่าไหร่
แสนหนึ่ง
บอกกากห้าโอ้ต้นห้าสี่
รวม ต้นห้าสี่ก็สามหมื่นหกสาม
หาสี่หกใบ
อืม
หมื่นหกจ่ายได้ไหมล่ะบ่
นี่ละเนี่ย
แล้วยังเหลืออีกไหม
เออ กักหาสี่น่ะแสนหนึ่งรวมทุน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันติ่งสูงเจ้านี่หมื่นหนึ่งไงสองหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม
วันจ่ายของเจ๊จริง ๆวันนี้
มีแต่สีกับหายังวะ
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่น
ห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่น
แปดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่นี่มันหนีจ่ายก็ไป หลายเสียเลย
หลายเสียแล้วเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอบคุณจ้า
แต่จะไปหาปากเสียบมันนี่กูเสียเงินเด้
ตู้ปักให้มาด้วย
เออ
เอาเบิ้งเบิ้งเจ๊เจ๊เจ๊เบิ้งนะเจ๊
เจตู้ปักแล้วบัด
เรียบร้อย
เรียบร้อยข่อยบ่ยอมตายง่ายๆหรอก
เรียบร้อยดี
สองตาตาละแสน
มันจ่ายของเจ๊ตานี้เจ๊ก็จ่ายอีก
เกือบสองแสนนะ
ฟังเด้อถ้าก็บ่ถือตานี่แสดงว่าข้อยสิบ่ถือเบิดมื้อ
ว่าถือเบิ้ลมือมือนี่เออ
บ่ตื่นไปเด้อ
จริงเหรอ
ข่อยเม่มบ่ได้
กดไปใส่สามกับเอียวไว้
ข้อยสิกินมันอย่างงามเลยตานี่มันใส่
นี่บ่ได้ตั้งใจ มันออกเอง
อิ๊วมาได้แล้วบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปเยี่ยง
เจ็ดแปดเก้า ห้าสี่สองห้าสี่สองห้าสี่สองเอาไว้เลยนะ
มาเต็งหานะ
มาหาสี่สอง
อ่าหกเจ็ดใบ
จะไป
ว่ามันเจ็ดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใบ
เจ็ดใบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คันบ่ผิดดิ
เจ็ดใบ
หาสี่สองเนาะ
พ่อใหญ่สายัณห์เพิ่นก็เบลอไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นเด้
มันก็อยากนอนก็นอนไปอิ่มนอน
หนึ่งสองสามสี่
โอเคหนึ่งสองสามสี่ต้นยาวสามสี่ห้าเนาะ
สามสี่ห้า กากมากากห้าสี่
กากรรมการหาสี่อยู่
โตดเอาติ่งอำกาหาสี่
เพิ่นสิตามกลเจ้า
อืม นั่นแหละ มา
เอาอันบ่
สามสี่ห้าเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่นี่เนาะ
อืม
ตัวนี้บ่เอาเนาะ
อืม
บ่
เอาเปิด
อ่า
เปิดดูสิ
เบิ้ง
มีแต่หกกับสาม
เบิ้งวันนี้
มาไหม
สี่ห้าหก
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 สี่ห้าหกหัวข่อยเสียเงินตัวนี้วะ
กันนี้สี่สี่
บ่ว่าแล้ว
ให้ข่อยคิดจะลงอยู่เด้แต่ว่าอย่างว่ามันบ่ออกอีกอะนะ
หนึ่ง สอง สาม
กลางหาสี่กับไปใส่หกคือกันเนาะ
อุ้ยอันนี้อันนี้บ่บ่อันนี้บ่เอาเนาะ
ตั้งสติก่อนเรียนมันบ่ถือกู
อันนี้บ่ถูก
แม่น
อืม
อันนี้อันนี้ก็หกใบวะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกข่อยก็ลืม ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เอาหาสามกับหาต่ำอันนี้
ที่สองก็บ่ได้เอา
อืม
สี่สอง
หาสามหาสามก็บ่ได้เอา
สี่สองเจ้าบ่ได้เอาบ่เนี่ย
สี่สองก็เอาเด้อเนาะ นอกจากหาสามกับหาต่ำนี่บ่ได้เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สี่คัน นี่เก็บมานี่
อืมหันทั้งสูงนำ
ตัวนี้ก็เอาบ่
แม่น
อืมป้าหันเด้อก็ได้ให้เขาเจ้า
สิบ
บ่ได้แล้ว
โอ้บ่ได้
ป้าไปจังไดเจ้าเสียหลายกว่า
อืม
โอเคไปดื้อ
อันนั้นเท่าไหร่สิบเท่าไหร่
นี่ เจ้าก็นับ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามหมื่นเอ็ด
สิบสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ใบเด้อเจ๊หกสูงสิบสี่ใบ
สามหมื่นเอ็ด สามหมื่นเอ็ด
อืมหกศูนย์สิบสี่ใบเดี๋ยวอันนี้สนับนี่
เดี๋ยวของเจ้าเบิดบ่
อืม
สี่หมื่นเอ็ดห้าหมื่นเอ็ดหกหมื่นเอ็ดหกหมื่นเอ็ดตัวนี้พร้อมเนาะ
หกหมื่นเอ็ด นี่เอาของข่อย
ของข่อยสีเหลืองหันจะเอาไปจากใส่จากสีหรือหาข่อยติ๊กหา
สี่ห้าหก
ติ๊กหาก็ได้ติ๊กสี่ก็ได้นะมันอยู่นะฮะ
แปดเก้าสิบ เดี๋ยวเจ๊เอาจากนี้แมันบ่
แม่น
อืม
เจ้าก็บ่ต้องเอา
ข่อยก็บ่ต้องเอาแต่ว่าข่อยเอาปึ้ง
กลับตีไปให้เขา
เอา
หนึ่ง
เลยเนี่ย
จากหาข่อยเอาไปจากหาของเจ้านะ
เอาแม่ข่อยปึ้งหนึ่ง
เออ
ของเจ้าหกหมื่นเอ็ดแล้วแม่นบ่
เออหกหมื่นเอ็ด
เนี่ย เป็นของเขาเจ้านี่
เดี๋ยวตีให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตีไปเลยก็ได้เดี๋ยวสิเอาให้อีกหกสูง
แปดเก้าสิบสองหมื่นอันนี้
เอ็ดไง
เอาไปได้ด้วย
อันนี้มาแต่ไสนี่
ของข่อยนี่แหละ
สามสี่
หกสูงจากจากใบก็หกสูง
ห้า
สิบสี่
แปด
สิบสี่
สองสามสี่สิบห้า
เอาไปก่อน
ก็สองหมื่นแปด
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่หมื่นอันนี้สี่หมื่น
สามหมื่นแปด
สี่หมื่นอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอาไปก่อน สิบสี่
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สามหมื่นสองเนาะ
เจ็ดแปดห้าศูนย์
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แม่นบ่
สองหก
เอาครบ
เจ็ดแปดห้าสองศูนย์เก้า
ของเจหกหมื่นเอ็ดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
มานับเงินให้แน่นี่ได้เงินนั่น
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ก็จะว่าเขาก็บ่ถือตานี่ไปเอาเขาบ่ถือเบิดมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สี่หมื่นสอง เจสองมาให้ไปอีกสองหมื่นสองกันนะ
แปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มาสิบสี่ใบเด้
นี่จ้ะ
เอานี่ครบหกหมื่นเอ็ดเนี่ย
โอ้โห
เอาไป
ของเจ้าสิบสี่ใบสิบสี่ใบหกสูงจ่ายจักพันบาท
กระจายหมื่นตัวนั้นใจจะพันอย่างได
จ่ายจักหมื่นบาทหนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่สี่สี่สามสิบสองสี่สองทดหนึ่ง
หกเจ็ดแปด ยังเหลืออีกสิบหกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่นสอง
ทั้งหมดเท่าไหร่สิบ
สิบเอ็ดสอง
สิบสี่
สิบสี่สิบสี่ใบ
สามสี่สิบห้าสิบหก
แต่มาสิบสี่สิบสี่ก่อนก็ได้เจ๊
เออสิบสี่สิบสี่เอาพอ
อะไรเนี่ยเอาอีกทุนมาให้ข่อยได้ไหม
เอาอยู่น้ำเจ้าได้สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่สามสิบสอง
อืม
แปดเก้า
นี่น้ำเพิ่นสิสองหมื่นเดียว
สองหนึ่งเป็นสองตัวสามสามหมื่นสี่ไปสามหมื่นสอง
สามหมื่น สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
สองสามสี่ห้า
สามหมื่นสองขึ้นมาโอ้ตีเพิ่นว่าสี่หมื่นสอง
หนึ่งสองสาม
ขอยว่ามันสามหมื่นสอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เออแม่นหยัง
น่ะ ครบ
เออนี่
เธอนี่
ได้หลายแสน
โอ้ย
เฮ้ย
บ่เจ๊
บ่แม่นไอ้สิบสี่ใบแม่นบ่
สิบสี่ใบสี่สามสิบสอง
สิบสิบใบก็สามหมื่นล่ะสี่หมื่นสองสี่
สี่หมื่นสอง
น่ะเห็นบ่
หมื่นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ข่อยก็ไล่ถูกแล้ว
สี่หมื่น
เจ็ด
หมู่เจ้าก็
สอง
แปดเอา
จะจ้าจะข่อยไร
เออเธอนี่
สี่หมื่นสองสี่หมื่นสอง
ฉันก็ทำถูกด้วยนะ